ขอบใจโอ้ขอบใจ ขอบใจกล้อง เอาหักษาไว้
บ่บ่ต้องเอาอันนั้นลูกอมให้นะแซะมันนิดหน่อยเจ็บคอเจ็บเจ็บแขวเลยบ่ได้สิทัน
กราบสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพหาโมทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
อาคาซาโร
อาคาซาโยหรือว่า AKHA ZAYO เนาะทุกคน
มื้อนี้ก็มาพบกับอาต้าและก็ทางแซะเส้นเขาเส้นเขียนอยู่ที่ซ่องอาคาซาโร
กลับมาพบกับ โอแซน AKHA ZAYO คือเก่าเนาะทุกคน
ก็กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวทุกคนทุกคนเนาะ
แม่แม่แม่ บ่ว่าจะเป็น
ทาง
ทางอเมริกาหรือว่า
อเมริกาแคนาดาอยู่ไส
ออสเตรเลีย
อยู่ไสก็แล้วแต่เนาะ
ฝรั่ง ไปประเทศใดก็แล้วแต่ทุกคนที่มารับชมอยู่ช่องเฮาเนาะก็ขอขอบใจทุกคนหลายๆเด้อทุกคน
ใจหลายๆเนาะ ขอบใจทุกคนหลายๆครับมื้อนี้ก็
เนาะ
อยู่ที่เฮือนของน้องเซโนและก็ซาเจเนาะพี่น้อง
แม่แม่
นี่แล้วก็คือคือพิเศษก็คือห้องน้ำนี่แล้วเลยเด้อพี่น้องนี่อยู่ทางหลังเฮานี่เลยนี่นี่
แม่ อืม นี่ทุกคนฮอดน้ำ
ทั้งพวกทางเทิงยังบ่ได้อักเทื่อเพราะว่านั่นสังกะสีมันยาวบ่พอเนาะ
แม่แม่มันเฮ็ดสูงโพดนี่
ก็สิได้ เฮ็ดสูงโพด
มันตักอยู่นี่กันเด้
ก่อนนะสิได้เอาฝากระแตะมาอัดเติม
แม่น
สังกะสีเนาะก็คือว่าค่อนข้างที่จะแน่นหนาเนาะบ่มี
ก็ประมาณนี้
เฮาบ่มีรูบ่มีห้องหยังเนาะ
อืม
นี่ก็ถือว่าจะประมาณนี้เนาะนี่ประมาณนี้แหละก็อันนี้จะเป็นเพื่อนเป็นเป็นเพื่อนเนาะคือซาเจคงเคลื่อนมาฮอดแล้วพี่น้อง
นี่ นี่มาฮอดแล้วทุกคน
ผมโอนน้ำอย่างเขาสิได้ซื้ออันขนมแจกนิดหน่อยนะพี่น้องว่าเวลาถ่ายคลิปก็นิดหน่อยเขามาหลาย
นี่
มาพ่อยามาบุญเถอะโอเค
พี่น้อง ก็ต้องกราบขอบใจพระอาจารย์นั่นแหละเนาะ
แม่นแม่น
ที่ส่งเงินมาซื้อขนมแล้วก็เก็บนิดหน่อยนี่ก็ขอบใจเนาะ
หรือว่าเพิ่นใช้กาแต่ว่า
เออ 呀那呀那来来来，
กาใต้เนาะ
นี่นี่นี่อุปกรณ์ก็มาฮอดแล้วพี่น้องนี่เก็บสจีคนมาฮอดแล้ว
别人呀，给他来，
พี่น้องผู้คิวกับอันน้องชายมาจุพี่ก่อนตะกี้
他就啊别人别人给啥来呢？
นั่งลมเพิ่นจนเมื่อยพี่น้องเนาะ กินมักแตงก็หมดสามสิบหน่วย
แม่น
哎，你多那你这样的都我我
ละ กินมักกอหมดสองสามถ้วยละพี่น้องแล้วก็น้องทั้งสองคนก็มาหอดน้องซาเจซาเจมาพี่สบายดีเพิ่นได้ไหม
都怕，都怕个呀嘞。
สบายดีกองเลยกองแรกก็ได้
กองนี้ก็แม่นกองนี้ก็แม่น
สบายดี
เออ
เออ
บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาโดน
นี่สบายดี ปักขี้ฝุ่นออกเด้ สบายดีสบายดี ขี้ฝุ่นเจ็บง่าย
ยอมทรงผมอัตโนมัติแม่แม่แม่
แม่นอัตโนมัติโดยธรรมชาติ
น้องเขาเมืองมาพี่น้องเนาะก่อนดีแลพี่น้องคือเอ่อน้องเขาเมืองมื้อนี้ก็คือทางน้องสองคนนี่เนาะอากาศก็เซได้ครับ
啊，就是我说的，
อ่าปัจจัยจาก
哎呀，是真的，
พระอาจารย์เพิ่น
แม่น
ที่เคยช่วยเหลือน้องมาโดยตลอด
哎呀，是真的，行，
เพิ่นฝากมา สามพันห้าร้อย บาท
แม่น
ก็เพิ่นจะแบ่งมาซื้อขนม
啊，这边他他旁边呢，
ยายผู้น้อยเนาะหลายๆพี่น้องยายผู้น้อยนะ
แล้วก็ มีหลายมีหลายส่วนที่เราได้แบ่งก็คือทางรถให้น้องสเจแล้วก็ให้น้องสเจห้าร้อยบาทเนาะ
อ๋อ อ๋อ
ห้าร้อยบาทได้ใช้ซอย
เติมน้ำมันรถพร้อม
แม่นน้ำมันรถ
ให้น้องซาเจพร้อม
แล้วก็ค่า ค่าน้ำดื่มค่าอะไรได้จากทางหน้า
เดี๋ยวสันก้อนสิย้ายขนมเดี๋ยวกูคิวเอาอันนี้ให้น้องซาจีก่อนพี่น้อง ก็อันนี้เป็นเงินตั้งแต่ตอนอันแปลงเงินแล้วแล้วก็ไอไปซื้ออุปกรณ์ให้น้องเนี่ยเงินเงินเหลืออยู่แปดแปดแสนกว่าแต่ว่าตะกี้เอาให้อันไอซายีสองแสนเอาไว้เอาไว้อันเสียค่าไฟช่วยไอเพิ่น
อืม
ก็เหลืออยู่นี่หกแสนกว่านะพี่น้องเดี๋ยวเอาให้น้องซาจี
เอาไว้เก็บเก็บไว้ใช้ซอยดีๆเออขอบใจกล่องนะ
ขอบใจโอ้ขอบใจ เอาหักษาไว้ใส่ใจในครอบครัวเด้อ แต่ว่าเซนูก็อยู่มื้อนี้เนาะเซนูไปบ้านพี่น้องเซนูไปบ้านช่วย เวียกแม่ยังบ่ทันมาเถอะ ก็อันนี้จะเป็นสวนของพระอาจารย์อยู่อำเภอเซกาเนาะการของเราทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องขอขอบคุณขอบใจอ่าพระอาจารย์ตัวอยู่ดีมีสุขเนาะอยู่ดีมีแห่งตลอดปีตลอดไปแล้วกัน อันนี้ก็ย้ายเลยเนาะ
ย้ายเลยไปหน่อย
เอาหนูย้ายไหม
ไอ้ก็ย้าย
ย้ายก็ย้ายแล้วดิเอาตลอดพี่น้องเอาไหม นี่ได้ขนมแล้วก็ขอบใจด้วยนะ
ขอบใจเด้อนะ
น้ำปลาเออน้ำปลาน้ำปลา เอาเนี่ยไปซัก
ไปไป ไป ว่าพา เอาไปไปเนี่ย
เอาลูกขอบใจนะขอบใจก่อนขอบใจนะขอบใจหลาย
โอ้ละไอ้กะ
ๆอ้าว
โอ้ละไอ้ ไอ้ยาไอ้กะ เขาก็จะพาที่มันยืนนั่งมาใส่ละ
นี่นี่นี่
เขาก็จะมีนะเนาะเขาเนี่ย
เราสองถุงเลยก็ได้
แล้วนั่นเอาข้างหลัง
จิ้วจิ้ว ไอ้ไอ้เขาเออ
นี่แหละ
เอาละ โอ้เดี๋ยวเราเอาเอาไปให้ดึงหน่อยผู้อื่นมัน
เอาไปเจอกันครับ
งูเรือลาย
เอาลูกอมให้เพื่อนได้ไหมลูกอมลูกอม
ได้หน่อยมา
ยืนเลยอยู่ละเทมเนี่ยนะเราจะน่ะพี่กับแม่เลย
ชอบเพลง บรรยากาศแจกขนมที่ เรา
คือมันนี่เด็ดหน่อยบ่ไหลทุกคน มีแต่คนดีเนาะขาเด็ดหน่อยอยู่นี่โอ้อันนี้ก็บ่พอ
แรงฝึกฟักฟักเอาเลย
เป็นยังไงสบายดีบ่
เอาลูกอม
ได้เห็นแล้วคือบ่ได้มาเยี่ยมยามน้องนะมีแต่ว่าจะโทรหาซื่อๆเนาะคนมีน้อง
นี่ที่มานี่ที่มา
มีพอ ขอหนัก ขอหนัก
โอ้น่ะใช่ละพาที่น่ะมา
ไฟดอกไฟ เอาเลย ก็เอาไปเรื่อยๆเนาะเอาไว้นะเขาเมื่อก็เอาเงินที่ไอ้ไอ้นี่ไปซื้อมา
เฮ้ยว่ามีแต่ที่วะ
ก็
ก็ที่แบบว่า
ก็หาน้องเบิ้งน้องเป็นนี่กันเขาว่า แล้วเยีย
เออเออ
ตอนไปหาไปส่ง
ขอบใจขอบใจไปแล้วโลดขอบใจ ขอบใจ
ประมาณนี้เลยพี่น้อง
เอาเลยหยอนขอบใจ
ขอบใจแล้ว
พร้อมเพรียงกันวันใดก่อน ได้แล้ว
ได้แล้ว
เอาไปซื้อเอาไปแจกให้เด็กน้อยเนาะพี่น้อง
กินขนม เนี่ยอื่นเข้ามาแม่เห็นแม่น่ะเอาละ
ฮะ ยังบ่ทันได้เอาแจกให้เขาแม่ใช่
กินขนมนะ
นั่นน้ำพ่นน้ำพ่น
กินกินขนมในภาษาบ้านนอกว่าจะได้
ขนมกันแหละ
อายะอายะอายะ
อายะ
ระ
ยะ
อายะ
โอ้ มันเกินนะด็อกเตอร์
พอตา
โอ้ เออเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เออ
มาปลาในรุ่นเนาะ
อืมแจกกันเลยแจกกันเลย
พอตาแล้ว
ไม่พายุพี่น้องบอกตรงเที่ยงเที่ยงนี่ก็
เยอะเยอะ
นะลำเดียวเออลำเดียวอ่ะเออจง ละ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 ยังไม่ได้ละ ละละละ มันจะละ อืมเอาเลย บ่บ่ต้องเอาอันนั้นลูกอมให้แล้วเสมันนิดหน่อยเจ็บคอเจ็บเจ็บแขวเลย พระเจ้าสิทำยังอยู่สุนัขนุ่นใจติ อืมอืมอืม
ยังอยู่พี่อยู่บุกใส่เขา
นี่
พี่จับอันนะพี่จับนะพี่จับนะ
แม่นี่มันจริง เขาทำนองเขาเราจะออกไป
อืม
โคล้างมือเด้อ
นี่ก็บรรยากาศเที่ยงเที่ยงก็บ่ค่อยมีพายุเนาะพี่น้องก็ ไปไห้ไปไปสวนนี่
ท่านนะมือนี้มือนี้ท่านไปไปมือตอนเช้าหรอ
นี่ ตอนเที่ยงเที่ยงก็ค่อนข้างที่จะฮ้อนหน่อยนึงตอนเที่ยงเที่ยงนี้ก็ เออ
ซื้อซื้อก่อนก็ดี
ลาไส้ลาไส้
我这个是较比我呢，
ลาไส้ทุกคนลาไส้ ไส้ของไอ้เนาะ
อืม มาจุเจีย ซื้อหน้าซื้อหน้าพระเจ้าอันนั้นเขียวยังบ่ทันขึ้นนะ
มือนี้บ่ทัน
อย่างฟังผูก
มืออื่นก็บ่ได้กับวันที่สิบห้า
อืมนี่บรรยากาศจะประมาณนี้เลยพี่น้อง อืม จะประมาณนี้เลย
อันนี้กินข้าวกับจัน
<laughs> นี่
ข้าวเปียก
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะมีฟันเนาะใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของพวกเราทั้งสองคนเนาะโอเคทุกคนสบายดี
สบายดีนะพี่น้อง